สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IE Machine นะครับครับวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับ เครื่องกลึงนะครับ เครื่องกลึงนะครับเป็นเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งนะครับ ที่ใช้นะครับปาดผิวโลหะ โดยใช้มอเตอร์นะครับและระบบสายพานนะครับ เป็นตัวส่งกำลังไปให้ชุดเพลาหมุนนะครับ ทั้งนี้นะครับงานที่เราทำนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบนะครับ อยู่ที่ความเร็วรอบและความเร็วตัดนะครับ และอัตราป้อนตัดนะครับ ซึ่งส่วนประกอบนะครับจะมีหลักๆนะครับ ดังนี้นะครับ1นะครับชุดฐานเครื่อง 2 ชุดหัวเครื่อง 3 ชุดป้อนนะครับ หรือชุดป้อมมีดนะครับ 4 ชุดท้ายแท่นนะครับ หรือยันศูนย์ท้ายแท่นนะครับ โดยนะครับเครื่องกลึงนะครับจะมีหลายแบบหลายชนิดนะครับ1นะครับเครื่องกลึงยันศูนย์นะครับ2นะครับเครื่องกลึงเทเลสนะครับ3เครื่องกลึงควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ละชนิดนะครับจะใช้นะครับการทำงานนะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีนะครับกลึงปอกนะครับกลึงปาดนะครับกลึงเซาะร่องนะครับกลึงเกลียวนะครับ การเจาะรูนะครับ และการพิมพ์ลายนะครับ และกลึงขึ้นรูปทรงต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับเครื่องกลึงนะครับจึงมีความสำคัญนะครับต่ออุตสาหกรรมนะครับ หรือช่างกลโรงงานนะครับ ช่างซ่อมบำรุงนะครับ หรือช่างเทคนิคต่างๆนะครับ ในกระบวนการผลิตชิ้นส่วนนะครับ เครื่องมือจักรกลนะครับ เพื่อให้การแปรรูปชิ้นงานนะครับ เป็นไปอย่างที่ต้องการและมีคุณภาพครับ